สวัสดีครับ อยู่กับผม Professional Gamer ครับผม และในวันนี้คุณอยู่ในเกม Ragnarok Online และในวันนี้ผมก็จะมารีวิวสาย Auto Warg Strike หรือสายที่ผมกำลังเล่นอยู่ในณปัจจุบันนี้นะผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากทฤษฎีก่อนนะครับผม มาดูไอเทมที่ผมสวมใส่นะตอนนี้ที่ผมกำลังจะไปล่าของนะผม ผมก็ใส่เป็นหมวกงูแล้วก็หูเป็นหู Attack Speed แล้วผมก็ใส่อันนี้ก็เพิ่ม เอ จี หนึ่งนะผม อ่า แล้วก็เซตไว้วิงสูตรทั้งเซตเลย ส่วนเรื่อง option ก็ เอ จี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นู่นนี่นั่นครับเล็กน้อยนะผม ส่วนเสื้อนี่ผมใส่เป็นการ์ดหุ่นยนต์ การ์ดโง่ในหุ่นยนต์แหละฮะ ก็เมื่อเพิ่มค่า luck หนึ่งต่อ เอ จี สิบแปด หน่วยเนี่ย มันก็ เมื่อเรา เอ จี เยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ luck เพิ่มขึ้นนะผม ผมก็ใส่เป็นบวกศูนย์ใส่แบบชั่วคราวไปก่อนละกัน เพราะว่ามันจะมีการ์ดที่ดีกว่านี้นะผม แต่มันค่อนข้างที่จะราคาแพง ส่วนเรื่องของธนูผมก็ใส่ธนูเช่ามาเป็นเพิ่ม เอ จี บวกสาม แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่ม เอ เอส พี ดี บวกสองนะผม เป็นระยะเวลา ห้า วินาที ซึ่งไอตัวนี้ก็เช่าได้ที่เมืองแมนะผม ผมว่ามีคนทำคลิปเรื่องการเช่าอาวุธนี่เยอะพอสมควรก็สามารถที่จะไปหาดูได้นะผม ซึ่งเช่านี้มันก็จะเสียในเรื่องของ เอ่อเหรียญ เหรียญนี่ครับผม E E con นะผม E card con หรือไม่ก็ถ้าเช่าเป็น เจ็ด วันก็จะเสีย สิบ มะละกอนะผม โอเค ผมจะอัพเป็น เอ จี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนเพื่อที่จะให้ เอ เอส พี ดี ของเรานั้นมันเยอะขึ้น แล้วก็มีค่าของฟรีที่มันเยอะขึ้น หรืออัตราหลบหลีกนะผม แล้วก็ลง luck ในเรื่องของ luck แปดสิบเจ็ด ไว้ก่อนเพื่อที่จะให้หมามันออกเยอะพอสมควร แล้วก็เรื่องของ dex เพื่อที่จะให้มันมีฮิตหน่อย แล้วก็มีความแม่นยำในการโจมตี monster แล้วก็มีอัตราที่แรงด้วยนะผม ตอนนี้ผมก็เล่นได้มาครึ่งทางแล้วแหละ ยังไม่สุดนะผม ถ้าหากสุดแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาบอกอีกทีนึงว่าผมเล่นในแนวไหนบ้างนะ ตอนนี้ก็ แบบครึ่งทางก่อน ตอนนี้เลเวลผมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม โอเค มาพูดของเรื่องของ skill skill ที่ผมอัพก็แรกๆก็เป็นในส่วนของเรื่อง Arrow Storm ก่อนเพื่อที่จะให้เราเก็บเลเวลได้ดีขึ้นในช่วงของปาร์ตี้ เพราะว่าในช่วงของแรกๆสายหมานี่เป็นเก็บการเก็บเลเวลที่ช้ามากเลยแล้วกัน แล้วก็พอเราอัพ Arrow Storm Level สิบ แล้วเนี่ย ผมก็ไปเน้นของเรื่องของหมาก่อนละกัน เพราะว่าสาย Auto Warg Strike เนี่ยของเราเนี่ยมันก็เน้นในเรื่องของหมาออกด้วย เพราะว่าการยิงธรรมดาไปแล้วก็ถ้าหากหมาไม่ออกเลยมันก็จะไม่แรงเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะอัพหมาก่อน อัพหมา ซึ่ง passive ตัวนี้อัพแค่หนึ่งพอนะผม เพราะว่าเป็นทางผ่านในการอัพความแรงของหมา เพื่อที่เราจะไม่ต้องเปลือง job นะผม เพราะว่าเราจะเอา job ไปอัพอย่างอื่นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอัพอันนี้ไป job สิบเนี่ย คุณจะเสียโอกาสในเรื่องของการได้รับ skill Fear Beat นะผม เพราะว่า skill ตัวเนี้ยมันทำให้เรายิงเบิ้ลเหมือนหมวกงู หมวกงูมีโอกาสที่จะยิงเบิ้ลเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่แค่ สอง ดอกใช่ไหมครับผม แต่ถ้าหากเราอัพ Fear Beat เนี่ยหรือเป็นเลเวลห้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะยิงเบิ้ลไปถึง สี่ ดอกเนี่ยบวกหนึ่งถึงสี่ ดอก โอกาสที่แสดงผลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ตัวนี้เป็น buff ของตัวเองนะผมสามารถกดใช้ได้ แต่ถ้าหากไม่ buff มันมันก็จะไม่มีโอกาสนะ มันไม่ใช่เป็น skill passive หรือ active ของเรานะผม โอเค แล้วก็ skill ด้านล่างนี่ก็คือ No Limit มันก็เหมือนกับโหมด Berserk นะทำให้เราได้พลังโจมตีถึง สามจุดห้า เท่า คือแบบยิงแบบแรงมากๆ แล้วก็แต่พลังป้องกันของเรา แล้วก็เกราะป้องกันเวทของเรานี่ก็จะลดลงเหลือแค่หนึ่งนะผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะไปฟาร์มใน map ของกาดเฮมนะฮะผม ซึ่งเป็นชั้น สอง เอฟ ก็อยู่ตรงบริเวณนี้มันก็จะมีตัวม้าดำนะผม ราคาการ์ดของม้าดำนี่ก็ค่อนข้างที่จะแพง แล้วก็มีโอลิอีลูให้เรา drop ด้วย คามิล่านี่คามิล่านี่ลูกน้องเป็นกากอย สามารถที่จะยิงลูกน้องเพื่อที่จะเอาอีวิโบได้ด้วยนะผม แต่ผมก็ไม่เคย drop เหมือนกันนะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ drop ไหม แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสที่จะ drop นะผม เพราะว่าลูกน้องมันก็เป็นถึงเออกากอยเลยละกัน โอเค แล้วก็อีวิดุกนี่ก็ขายได้ราคาดี แล้วก็เลดี้นี่ก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วย แล้วก็ราคาที่ดีมาก ส่วนไลเวิร์ดนี่ก็ถ้ามัน drop หมวกไลเวิร์ดก็คงน่าจะดีนะ แต่มันไม่ drop นะ ก็เป็นมอนที่ยิงผ่านๆไปแล้วกัน แล้วก็วันเดอร์นี่ก็ drop พวกของ โอ ซี เอ ราคาที่เขาขายกันอยู่ก็เกือบ M เลยแล้วกัน แล้วก็ในเรื่องของมูรามาสานี่ก็ราคาดีเหมือนกันนะผม เกือบ สอง เอ็ม นะผม สอง สาม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเดินดูตลาดนานละ โอเค skill ที่ผมจะใช้แนะนำในวันนี้ก็คือ Fear Beat Level ห้า แล้วก็เป็น skill buff ตัวเองในของเป็น Archer นะผม อ่า buff Impact นะผม แล้วก็ skill ที่ไว้วิ่งเร็วนะผม เอ่อ Wind Walker นะผม แล้วก็ skill ตัวนี้นะผม แต่ skill ฟัคคอไอเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผม เพราะว่ามันจะเปลือง mana เพราะว่าเราเป็นสายที่จะไปโซโล่มอนนะผม แต่ก็ไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากใครมีหมวกไลเวิร์ดเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะมันเลยทีเดียวว่ามันใช้ในเรื่องของ skill ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Arrow Storm แล้วก็ เพบีนะครับผม อ่า โอเค ก็พูดถึงแบบสายนี้ก่อนละกัน เพราะว่าผมก็ยังไม่มีหมวกไลเวิร์ดที่จะมารีวิวให้ดูนะผม ก็พูดถึงในเรื่องของนี้ไปก่อนละกัน โอเคครับ พอผมพูดจบแล้วเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์จริงๆเลยละกันว่า มันจะดีสักแค่ไหนกับสาย Auto Warg Strike นะผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทางด้านในของ dungeon แล้วนะผม ตอนนี้ผมก็ยิงมอนไปเรื่อยนะผม ก็ต้องดูนะผม ต้องดูดีๆว่าถ้า skill Fear Beast ของเราหมดเนี่ยเราก็ต้องรีบเติมนะผม เพราะว่ามันจะทำให้เรายิงเบิ้ลนะผม ถ้าเราเจอคิเมล่าเนี่ยเรากด Arrow Storm นะผม โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เพราะทำไมถึงผมไม่ยิงแบบธรรมดาไป ผมอยากได้ยิงแบบลูกน้องด้วย ถ้าหากยิงบอสคามิล่าไปเนี่ย เอ้ยมัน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 ไม่ใช่บอส มันเป็น monster นะผม ถ้าหากเรายิงตัวคามิล่าไปเนี่ย มันก็จะตายเลยลูกน้องเราก็จะไม่ได้ของจากลูกน้อง เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเลือกทางที่จะ Arrow Storm ตัวกากอยก่อนนะผม นี่ฮะ มันก็จะมี item drop ด้วยนะผม อ่า เผื่อที่จะเป็น Evil Bow drop มา เอ้ย drop มาเนี่ย อ่า แล้วก็ค่อยค่อยฆ่าตัวของคามิล่า ม้าดำก็เช่นเดียวกันนะผม แต่ตอนนี้ผมขอปรับตัว skill ออกก่อน เพราะว่าถึงว่ามันมันไปล็อกนะ โอเค เดี๋ยวเรามา test skill No Limit ของเรานะผมว่ามันจะมีการโจมตีที่รุนแรงสักแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวผมชาร์จ No Limit นะครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้ skill No Limit แล้ว ยิงครับ โอ้โห ยิงทีเดียวเบิ้ลทีละ เจ็ดพันนะผม โคตรแรงผมบอกเลยนะฮะ ยิงแป๊บเดียวมอนตายนะผม ปั๊บปั๊บ แต่อย่าให้มอนตีเราโดนนะ ผมว่าน่าจะมีจุกอะโอเคครับ สำหรับวันนี้ผม Professional Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะผม และเจอกันแน่นอนครับ บ๊ายบาย